สวัสดีวันเสาร์สีม่วง วันนี้เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะสวมชุดเติร์ดลงสนามนะคะ สีม่วงจ้วงแต้มไปเลยค่ะสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกวันนี้นัดที่ 27 แล้วนะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะ คืนนี้จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่ม
Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุด ออกรถ Suzuki วันนี้ ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ผ่อนสบายๆ สนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 7 เมษายนนี้เท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศได้เลยค่ะ
มาดูในส่วนของตารางคะแนนค่ะลิเวอร์พูลก็ยังดำรงเป็นจ่าฝูงอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็คือคะแนนห่างจากอันดับ 2 1 แต้ม แล้วก็ห่างจากอันดับ 3 2 แต้มเท่านั้นค่ะ เกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สำคัญเป็นอย่างมากที่จะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้นะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำคะแนนฉีกหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลให้ได้ ทางฝั่งของ Forest เจ้าบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่อันดับ 17 ของตารางค่ะ มีอยู่ 24 แต้ม ถือว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ วันนี้ต้องการแต้มอย่างแน่นอน เพื่อดันตัวเองให้พ้นโซนอันตรายให้ได้มากที่สุดนะคะอ่ะมาดูทางด้านความพร้อมกันบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย หางว่าวหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ นี่เป็น list รายชื่อผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่ได้รับอาการบาดเจ็บเขาก็ได้อัปเดตความพร้อมของผู้เล่นก่อนเกมนะคะ บอกว่าโมเมดซาลาห์เนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ น่าจะกลับมาได้ในสัปดาห์หน้า ส่วนดาร์วินนูนเยสแล้วก็โดมินิกสโบสไลเนี่ยก็ฟิตและกลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้ววันนี้ น่าจะมีชื่อเป็นตัวเลือก ส่วนเอนโดกับร็อบโบนะคะ กลับมาซ้อมได้แล้วในวันศุกร์รอเช็คนะ ว่าจะพร้อมหรือเปล่า ส่วนแม็กอลิสเตอร์นะคะ มีข่าวว่าป่วยนะ ถ้าหายทันก็น่าจะกลับมามีชื่อเป็นตัวเลือก ส่วนคนที่เจ็บล่าสุดแล้วยังไม่พร้อมรวมไปถึงผู้เล่นที่เจ็บก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีกาเวนแบกมาติบ เคอร์ติสโจน เทนไบเซติตเตียโกอันทัลลาเดียโกโชตาอาริซงเบเกอร์ ไม่พร้อมนะคะ ในส่วนของพ่อหมีเราเนี่ยนะคะ หนักกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ น่าจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่ค่ะคล็อปบอกแล้วนะคะว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดเทอมนะ ก็อาจจะต้องรอสักแบบเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้พ่อหมีหายกลับมาไวๆนะจ๊ะ ช่วงนี้ลูกหมีก็รับหน้าที่เฝ้าเสายาวๆไปเลย ส่วนทางด้านของ Forest นะคะ ก็จะขาดผู้เล่น 4-5 รายนะคะ อย่างคริสวูดซองกาเล่ วิลลี่โบลี่ โอล่าไอนาแล้วก็นูโนตาวาเลสนะคะสำหรับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของลิเวอร์พูลนะคะ ก็จะใช้เป็นเคเลเฮอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายถ้าโรเบอร์สันฟิตกลับมาลงได้ก็น่าจะใช้โรเบอร์สันนะคะ แบ็กขวาโกเมสค่ะ คู่เซนเตอร์ยังคงเป็นฟานไดกับโกนาเต้สามแดนกลางบ๊อบบี้คลาร์กแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เอเลียตค่ะ ส่วนสามแดนหน้าเป็นดีอาร์กักโปแล้วก็แบดลี่อาจจะได้ขึ้นมาเป็นปีกขวา อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะคะ แล้วก็ไม่แน่ด้วยว่านักเตะจะกลับมาได้อย่างที่คาดไว้หรือเปล่านะสำหรับผลงานของ Forest นะคะ ในเกมล่าสุดเนี่ย FA Cup เปิดบ้านแพ้แมนยูไนเต็ด0ประตูต่อ 1 ค่ะ ในขณะที่เกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย บุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่า2ประตูต่อ 4 ถือว่าผลงานของ Forest ก็ยังไม่ค่อยดีนะคะช่วงนี้ มาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลเราค่ะเยอร์เก้นคล็อปป์เพิ่งพาลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย FA คัพมาได้สำเร็จนะคะ หลังจากที่ถล่มเซาแธมป์ตันไป 3 ประตูต่อ 0 จากการทำประตูของเด็กๆดาวรุ่งของเราด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งคว้าแชมป์คาราบาวคัพด้วยการเอาชนะเชลซีในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1 ประตูต่อ 0 นะคะ คว้าแชมป์แรกมาได้สำเร็จ แม้จะประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะคะ แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงมาตรฐานค่ะ เก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่องเลย มาดู Head to Head ที่ทั้งคู่เคยเจอกันนะคะ ต้องบอกว่าถ้าในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดก็คือเอาชนะมาได้ 3-0 ฤดูกาลที่แล้วก็ 3 ประตูต่อ 2 แต่ว่าในบ้านของ Forest นั้นลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายกับ Forest 1-0 ค่ะ ล่าสุดเป็นการทำประตูของอโวนิยีด้วย ตัวนี้ตัวแสบเลยนะคะ ระวังไว้ด้วย และสนามซิตี้กราวด์รังเหย้าของ Nottingham Forest เนี่ย นับเป็นสนามที่ลิเวอร์พูลยังไม่เคยบุกชนะได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนะคะ ก็คือเป็นการเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 แล้วก็ยังมีสนามที่ยังไม่เคยชนะอีกก็มีบลูมฟิลด์โรดของแบล็กพูลนะคะที่แพ้ไปแล้วก็เคนนิเวิร์ธโรดของลูตันค่ะที่เกมล่าสุดเสมอนะจ๊ะ ยังไงวันนี้เอาใจช่วยขอให้เก็บชัยชนะครั้งแรกในการบุกไปที่ซิตี้กราวด์ให้ได้แล้วกันนะลิเวอร์พูลเรานะคะสำหรับ Forest ในเกมนี้ต้องเร่งเครื่องเลยค่ะ เพราะว่ายังต้องหนีโซนตกชั้นอยู่นะคะ และแม้การเจอกับลิเวอร์พูลในเกมนี้เนี่ยมันจะดูเหมือนยากสำหรับเขานะ แต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านนะคะ ประกอบกับเราเนี่ยก็มีผู้เล่นบาดเจ็บนะคะ ยังต้องใช้แบบพวกดาวรุ่งผสมกับตัวหลักลงสนาม ก็อาจจะเป็นโอกาสของ Forest นะคะ ที่จะคิดถึงการได้แต้มในบ้านของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็เล่นดีมากๆ ในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็พลาดท่าตกรอบไปในที่สุดนะคะ เกมนี้ก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วนะคะ ที่จะไปครองเกมบุกใส่เขา และจะทำประตูได้อย่างเฉียบคมอีกหรือเปล่า คือถ้าได้ประตูแรกมาไวเนี่ยนะคะ ก็น่าจะอุ่นใจแล้วก็สบายใจได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องหวังพึ่งตัวหลักนะคะ ที่จะประคองน้องๆดาวรุ่งของเราให้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่เคยเป็นมานะคะ แล้วก็เชื่อใจในทุกคนค่ะ เชื่อว่าทุกคนจะทำได้ เราต้องไปเก็บชัยชนะในบ้านของ Forest ให้ได้นะในเกมนี้ สีม่วงจวง 3 แต้มมาเลยแล้วจ้า สกอร์ที่คาดวันนี้ก็ยังเอาใจช่วยให้ลูกหมีเก็บ clean sheet ให้ได้ วันนี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปเอาชนะ